ขอกราบเรียนถามท่าน อาจารย์ครับสื่อสมมุติทางโลกศัพท์บัญญัติคำว่าพระ หมายถึงนักบวช แต่ในครั้งกระโน้นเนี่ยหมายถึงสภาวะสภาพธรรมทางจิตใจใช่ไหมครับ
ความเป็นพระเนี่ยก็มีทั้งสมมุติแล้วก็วิมุตตินะอย่างในบทสวดสังฆานุสติเราเนี่ย พระสงฆ์เนี่ย พระสงฆ์ หมายถึงอริยสงฆ์ บุรุษ8บุรุษเรียงคู่ได้4ไหมโสดาปัตติมรรคโสดาปัตติผลสกทาคามิมรรคสกทาคามิผล อนาคามิมรรคอนาคามิผล อรหัตมรรคอรหัตผลเนี่ยคือสงฆ์ที่แท้จริง นอกนั้นเป็นสงฆ์สมมุติ เป็นสงฆ์สมมุติทั้งนั้นนะเป็นสมมุติ อันนี้หมายของพระก็คือสงฆ์ที่แท้จริงสงฆ์ที่แท้จริง
แล้วทำอย่างไรจึงจะสื่อในยุคปัจจุบัน ให้ง่ายสั้นและตรงต่อสภาวะความเป็นจริง เช่นภาวะของความเป็นพระโสดาบันพระสกิทาคาพระอนาคาหรือพระอรหันต์ไม่ได้แปลความว่าตามรูปแบบภายนอก ตรงนี้สังคมทั่วไปของบ้านเราโดยส่วนรวมผมมองว่าเกิดคลาดเคลื่อนจากสมมุติบัญญัติเหล่านี้ออกไปครับ
ต้องโทษพระไงพระมีหน้าที่ต้องแสดงตรงนี้ให้สาธุชนให้ชาวพุทธเข้าใจ ไม่ใช่ว่าเห็นพระแล้วก็คือพระ เขาไม่เข้าใจว่าพระน่ะ มีทั้งสมมุติแล้วก็พระแท้นะต้องเข้าใจต้องแยกให้ถูกนะอย่างที่เราพระสึกพระทำผิดต่างๆเนี่ยเหล่านั้นเป็นสมมุติสงฆ์ทั้งนั้น ยังไม่ใช่พระไม่ใช่พระก็ต้องแยก พระผู้ใหญ่เนี่ยจะต้องออกมา ให้ความรู้ตรงนี้ให้ความรู้ตรงนี้สอนตรงนี้นะสอนตรงนี้ปัจจุบันนี้ดูทีวีแต่ละช่องมีช่องไหนที่มีธรรมะ บ้างเนี่ยน้อยช่องมากเลยนะ สมัยก่อนเนี่ยสมัยเราเด็กๆเนี่ย ทีวีแทบทุกช่องที่มีเรื่องธรรมะพระออกมาวันอาทิตย์เนี่ยพระจะต้องมาแทบทุกช่อง มาบรรยายธรรมแสดงธรรม แยกแยะให้ถูกว่าอันไหนสมมุติสงฆ์ อันไหนสงฆ์แท้ให้เข้าใจสภาวะให้เข้าใจสภาวะ ต้องแยกให้ถูก
ถ้าหากในบ้านเราในยุคปัจจุบัน ถ้ากรณีซึ่งเราจะสื่อตรงนี้ออกไป มันรู้สึกว่าจะหมิ่นเหม่เหลือเกินในการที่จะกระทบความไขว้เขว ในความเชื่อถือของแต่ละบุคคล
ไม่หรอกอยู่ที่ความกล้าเราต้องกล้าที่จะต้องแสดงธรรมแล้วก็แสดงความจริงให้ปรากฏให้ปรากฏการเป็นอรหัตผลเนี่ยไม่ได้หมายถึงว่าเป็นแล้วเนี่ยสมองจะไม่เสื่อมแล้วก็บอกไม่เคยมีตรงไหนเลยที่พระเจ้าบอกว่าบรรลุอรหัตผลแล้วจะไม่เป็นสมองเสื่อมสมองก็ต้องเสื่อมไปตามสังขาร มันคนละส่วนกันระหว่างขันธ์กับจิตมันคนละส่วนกันแม้กระทั่งหลวงปู่ชาเนี่ยก็สมองเสื่อมบั้นปลายก็สมองเสื่อมครับ อยู่ที่เราต้องกล้าที่จะพูดกล้าที่แสดงออกเนี่ยแต่อย่างวันก่อนเนี่ยต้องยกย่องหลวงพ่ออินถวายนะ ที่ท่านไปกราบหลวงปู่แสงแสดงให้ปรากฏ
ผมติดตามผลงานท่านอาจารย์มานานตั้งแต่ได้อ่านหนังสือและฟังธรรมจากท่านอาจารย์ ผมถือว่าท่านอาจารย์เป็นพระในโยม แต่ในสังคมปัจจุบันจะแยกไม่ออก เราจะบอกตรงนี้กับสังคมอย่างไร ในศัพท์บัญญัติเหล่านี้
อ๋อก็ปล่อยก็ไปเอาคือ เราจะไปทำให้สังคมเข้าใจเรานะหน้าที่เราคือปฏิบัติของเราไปสังคมเนี่ย เขาจะเข้าใจไม่เข้าใจก็เป็นเรื่องของเขา สุดแท้แต่ปัญญาของเขานะหน้าที่พระแท้เนี่ยเขาจะไม่ไปหา สังคม ไม่ไปหาสังคมหรอกไม่ออกไปหาสังคม นะ ไม่ต้องทำโรดโชว์พระแท้ไม่ต้องทำโรดโชว์ท่านก็อยู่ของท่านปฏิบัติของท่านใครจะมาใครจะไปก็เป็นบุญวาสนา เป็นบุญวาสนาอย่างพวกเราเนี่ยมีบุญวาสนาก็มาเจอเราท่านนั่นเองขณะที่คนอีกเยอะแยะก็ บางคนเจอแล้วก็ไปแต่บางคนก็อยากเจอก็ไม่ได้เจออย่างเงี้ย ทุกอย่างเป็นไปตามบุพกรรมตามบุญวาสนาตามบุญวาสนาแล้วก็ ถ้าไม่มีบุญวาสนาต่อกันนะ ชี้แจงให้ตายยังไงบอกให้ตายยังไงเขาก็ไม่เชื่อเราหรอกอย่างพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านเคยสอนเนี่ยบางคนก็ไม่เชื่อท่านเห็นไหมพวกนอกศาสนาเนี่ยเพราะไม่เคยมีบุญกันมาไม่เคยสงเคราะห์กันมาท่านก็เลือกสอนคนที่เชื่อคนที่สอนได้ใช่ไหมไปสอนไปบอกสังคมที่ไม่เชื่อมันก็เสียเวลาเปล่าเนี่ย ท่านถึงแบ่งแยกดอกบัวเป็นสี่เหล่าไง เดี๋ยวนี้ดอกบัวเหล่าที่สี่เนี่ยเยอะมากในสังคมเห็นไหม บางทีเนี่ย ด่าพระแรงๆนะอย่างตามหาโบนี่ด่าแรงมากเลยเราเข้าไปอ่านแล้วโอ้โหแล้วก็ด้วยความเมามันในคีย์บอร์ดไปก็ตามด่าตามอะไรกันไปเนี่ยถึงบอกว่าคนสมัยนี้เนี่ย ไม่ใช่ว่าฉลาดนะโง่นะ คิดว่ามีเทคโนโลยีสูงนะแต่ฉลาดไม่ใช่นะในทางธรรมโง่มาก ลงนรกกันทุกวัน นักเลงคีย์บอร์ดเนี่ยนะไม่มีความรู้ธรรมะเลยนะ แล้วก็มันก็ต้องโทษหลายๆองค์คาพยพรัฐบาลเองเนี่ยก็ไม่ใส่หลักสูตรที่มันถูกต้องเข้าไปเด็กก็ไม่มีความรู้เรื่องพุทธศาสนา เห็นพระจับผู้หญิงก็พากันด่าไปหมดแล้ว คิดว่าพระห้ามจับผู้หญิงนะ หารู้ไหมว่าสภาพขันธ์กับสภาพจิตของพระเนี่ยมันต่างกันเนี่ย เด็กสมัยนี้เป็นเด็กน่าสงสารไม่เหมือนยุคเรายุคเรานี่ยังพอมีความรู้เรื่องพุทธศาสนาบ้างเด็กยุคนี้นี่ไม่มีเลยนะ ไม่มีอย่างที่มีใครถามอ่ะเราก่อนอ่ะที่จัดชุดใหญ่อ่ะว่าลูกเขาไม่เชื่อพระเจ้ามีจริงเห็นไหม เห็นไหม อันตรายมากในความเชื่อแบบนั้นนั่นคือมิจฉาทิฏฐิ มิจฉาทิฏฐิ ก็เป็นเรื่องของกรรมกรรมไกลกรรมมัน
ครับขอกราบอนุโมทนาครับกราบธรรมท่านครับ
สาธุนะคำถามดีมากสาธุ